ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายเจษฎาวรรณการอายุ ยี่สิบสาม ปี หนุ่มโรงงานแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง หนองขาม ซึ่งพักอาศัยอยู่ในห้องเช่ากับแฟนสาว ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i สีเทา ทะเบียน หนึ่งกไก่ทอถุง สี่สองศูนย์ห้า ระยอง ที่จอดล็อกคอไว้ริมกำแพงใต้บันไดทางขึ้นชั้นสองของหอพัก เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา ตื่นเช้ามาได้หายไปจึงขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของหอพัก พบว่าเมื่อช่วงกลางดึกได้มีคนร้ายสองคนเดินเข้ามาขโมยออกไปอย่างใจเย็น โดยใช้เวลาประมาณ สิบ นาที ด้านนายเจษฎาผู้เสียหายเล่าว่าตนเองซื้อรถจักรยานยนต์คันนี้มาได้ประมาณ สอง ปีแล้ว ผ่อนงวดละเกือบ สามพัน บาท เพื่อใช้ขับขี่ไปทำงานและไปทำธุระกับแฟนสาวโดยจอดตรงนี้ตั้งแต่ออกรถมา ซึ่งก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน ตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เนื่องจากรถก็ยังผ่อนไม่หมดเหลืออีกประมาณหนึ่ง
อ๋อคือจอดปกติใช่ไหม
ปี ไปไหนมาไหนก็ต้องยืมรถจักรยานยนต์ของน้องชายที่อยู่หอเดียวกันมาใช้
อ่าครับ
เพื่อรอเงินแล้วไปทำเรื่องออกรถใหม่ ใช้ขี่ไปทำมาหากิน
อืมคันริมสองคันไม่เอา
พร้อมอยากวอนให้ทางเจ้าที่ตำรวจช่วยติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วเนื่องจากประชาชนที่ลงมาทำมาหากินในพื้นที่ต้องมาเดือดร้อนกับคนร้ายที่ก่อเหตุแบบนี้
ไม่เอา จอดตรงกลางกลาง ของเราเลย อืม ผ่อนหมดยังเลย เหลือ